ซูมเจ็ดชุดแต่งงานของแพนเค้ก เขมนิจ เจ้าสาวป้ายแดง สวยสง่าในวันวิวาห์เป็นอย่างมาก สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พบกับทางช่อง inoomchannel เช่นเดิมนะครับผมก่อนจะไปติดตามชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สวยสง่าสุดๆสำหรับเจ้าสาวป้ายแดงนางเอกดังอย่างแพนเค้ก เขมนิจ จามิกรณ์ที่จูงมือหวานใจพี่หมีพลตำรวจโทศักดิ์สุนทรเปรมานนท์นั่นเอง ซึ่งได้เข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อเช้าของวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงแรมวาดอร์แอสโตเรียแบงคอก ซึ่งทีมงานเป็นสีพาสเทลบรรยากาศอบอุ่นแบบสุดๆ ส่วนเจ้าสาวก็เตรียมไว้ถึง เจ็ด ชุด ซึ่งจะเน้นเป็นผ้าไทยจากทั่วประเทศของไทย จากความรักและความชอบในผ้าไทยของเจ้าสาวนั่นเอง ซึ่งทุกคนได้ดีไซน์บรรจงออกแบบมาอย่างละเมียดละไม ซึ่งจะเริ่มด้วยชุดจากแบรนด์กนพจน์ ซึ่งมีกิมมิคด้วยชุดปักดอกไม้หลากสีสัน และต่อด้วยชุดอลังการงานสร้างชุดหลักในพิธีจากแบรนด์ของชูเบลเกลรี่ที่ใช้เวลาปักนานถึง เจ็ดร้อยห้าสิบสอง ชั่วโมง ซึ่งใช้คนปักจำนวนถึง สิบ คนในระยะเวลาตัดเย็บคือ หนึ่ง เดือน ซึ่งเป็นผ้าไทยจากปักธงชัย รวมถึงชุดถ่ายรูปกับแขกที่มาร่วมงานไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของณรงค์หรือเจนสุดา ชุติ แอนด์มีไฟนอลเวดดิ้งสตูดิโอ ที่มีส่วนผสมของผ้าไทยและผ้าไหมที่สวยงามอลังการงานสร้างเป็นอย่างมาก และปิดท้ายในช่วงแถลงข่าวกับจากชุดแบรนด์ดังของเชสที่ได้บอกคำเดียวว่าเจ้าสาวแพนเค้กสวยและออร่าเปล่งประกายแบบสุดๆ ซึ่งทางช่องของเราก็ขอแสดงความยินดีกับนางเอกสาวป้ายแดงคนนี้ด้วยนะครับผมคุณผู้ชม